ฟานไดค์โชว์ฟอร์มเทพแบกเกมรับ แต่สถิติฟ้องว่านี่คือสัญญาณอันตราย อาจจะเป็นฤดูกาลใหม่ แต่ก็ยังคงเป็น เวอร์จิล ฟานไดจ์คคนเดิมที่สง่างามและแข็งแกร่งสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งเขาได้ตอกย้ำสิ่งนั้นด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นที่เซนต์เจมส์พาร์คด้วยความช่วยเหลือจากพันธมิตรของเราที่ FotMob เราได้ดูสถิติของเวอร์จิล ฟานไดจ์คและความเปราะบางในเกมรับของลิเวอร์พูลกัปตันทีมมีฟอร์มที่ผิดปกติในเกม Community Shield และยอมรับว่าเขายังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่ตอนนี้คุณสามารถลืมเรื่องนั้นไปได้เลยหลังจากฟอร์มการเล่นของเขาในเกมกับนิวคาสเซิล ฟานไดค์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และคุณแทบจะหาคำคุณศัพท์มาบรรยายอิทธิพลและความสำคัญของเขาที่มีต่อผลการแข่งขันได้ไม่หมด แม้ว่าเขาจะมีส่วนในจังหวะที่ดันไลน์สูง จนนำไปสู่ประตูที่ สอง ของนิวคาสเซิลก็ตาม แม้ว่าจะโดนปุ่มสตาร์ทของแอนโทนีกอร์ดอนครูดไปที่น่อง เขาก็ยังคงทำให้ทุกอย่างดูง่าย และจากข้อมูลของ FotMob ไม่มีผู้เล่นคนใดที่มีส่วนร่วมในเกมรับ สิบสี่ ครั้งมากกว่าเขาในคืนนั้น เขาเคลียร์บอลได้สูงสุดในเกมถึง สิบสาม ครั้ง ซึ่ง สิบ ครั้งเป็นการโหม่งสกัด บล็อกลูกยิง หนึ่ง ครั้ง สูงสุดร่วมในเกม และชนะการดวลลูกกลางอากาศเป็นอันดับ สอง ห้า ต่อ เก้า เป็นรองเพียงมิลอสเคอร์เคส เจ็ด ต่อ เก้า ฟานไดค์สัมผัสบอลรับกว่าผู้เล่นคนอื่นๆ ถึง เจ็ดสิบแปด ครั้ง และมีความแม่นยำในการจ่ายบอล แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ดีที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของผู้เล่นทั้งสองฝั่งที่จ่ายบอล สี่สิบ ครั้งขึ้นไป ตอนนี้นักเตะหมายเลข สี่ ทำสถิติเคลียร์บอลไปแล้ว สามสิบ ครั้ง และชนะการดวลลูกกลางอากาศ สิบเจ็ด ครั้ง อัตราความสำเร็จ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใน สอง เกมพรีเมียร์ลีก ซึ่งมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นทุกคนในลีกสูงสุด ฟานไดค์ยังคงแสดงให้เห็นถึงการบัญชาการลูกกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม มีความเยือกเย็นในการครองบอล และสนุกกับบรรยากาศที่กดดันทำให้ใครก็ตามที่คิดว่าระดับการเล่นของเขาอาจจะลดลง ต้องคิดใหม่ มันชี้ให้เห็นถึงการปรับปรุงที่ลิเวอร์พูลต้องทำต่อไป เพื่อลดภาระของฟานไดค์แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่านักเตะหมายเลข สี่ ยังคงมีความสำคัญต่อทีมมากแค่ไหนในวัย สามสิบสี่ ปี ลิเวอร์พูลอยู่ในมือที่ปลอดภัยเมื่อเขาอยู่ในสนาม แต่ในปัจจุบันพวกเขาก็เปราะบางเกินไปสำหรับความสำเร็จที่ยั่งยืน หากวันนั้นมาถึงที่ว่าไม่สามารถเสกประตูชัยในนาทีสุดท้ายได้ ลิเวอร์พูลต้องล็อกเกมรุกคู่แข่งให้อยู่หมัด แม้จะเหลือผู้เล่น สิบ คนในครึ่งหลัง นิวคาสเซิลก็ยังสร้างโอกาสทอง สอง ครั้ง และยิงเข้ากรอบได้มากกว่าที่ลิเวอร์พูลทำได้ในครึ่งหลัง ในช่วงเวลาระหว่างนาทีที่ สี่สิบเจ็ด จนถึงประตูชัยของเอ็นกูโมฮา ลิเวอร์พูลมีค่า เอ็กซ์ จี หรือโอกาสคาดหวังในการเป็นประตูเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ และเสียประตูจากลูกแตะ สอง ครั้ง ในเกมที่ยังไม่โทษวิลลัสแอนนา ตลอดทั้งเกม ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง ห้า ครั้ง เทียบกับ สิบ ครั้งของนิวคาสเซิล แปด ครั้งในนั้นเกิดขึ้นในกรอบเขตโทษ และมีโอกาสทอง สอง ครั้ง ตรงข้ามกับ สี่ ครั้งของคู่แข่ง ในขณะที่ต้องเคลียร์บอลถึง สี่สิบสาม ครั้ง เทียบกับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งของลูกทีมสล็อต ความง่ายดายที่คู่แข่งสามารถบุกเข้าไปใกล้ประตูของลิเวอร์พูลและฉวยโอกาสจากลูกเตะได้ เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไข และต้องทำอย่างรวดเร็ว ฟานไดค์คือกำแพงในแนวรับ แต่เขาก็สามารถรับแรงปะทะได้จำกัด
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ